สารเคมีหรือ น้ำหมักใช้เองนะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดพ่น จะฉีดให้กับพืชของเราเนี่ย ให้เราผสมน้ำส้มสายชู สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องสุภูสุคนครับ วันนี้ครับมื้อนี้ จะมาพูด มาแชร์ประสบการณ์นะครับมาเล่าเรื่อง การใช้ยา ทั้ง สารเคมีทั้ง อินทรีย์น้ำหมักใช้เองนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านบอกว่าทำไม ผสม ตามฉลากข้างขวดโดยเฉพาะเคมีนะครับ แล้วไปฉีดพ่นมันไม่ได้ผล ส่วน น้ำหมักใช้เองก็เช่นเดียวกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับน้ำนะครับพี่น้อง ซึ่งมันนิดเดียวเองนะครับ นิดเดียว ที่หลายๆท่าน อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไม ยาถึงไม่มีประสิทธิภาพ พี่น้องเราได้หลายท่านก็ไปตำหนินะครับเด้อ ไปว่าตั้งแต่ยา ซื้อยามาแล้วนะครับ ยี่ห้อก็ดี อ่าบ่าวต้นบอกไปก็ว่าดี แต่พอเอามาฉีดพ่นเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ผล ถ้าพี่น้องเคยสังเกตนะครับดูตามโซเชียลต่างๆตาม YouTube ตามช่องต่างๆที่เขาลงนะ ไม่ว่าจะเป็นสารอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นเคมี จะให้มีการผสม น้ำส้มสายชูนะครับ เนี่ย ตัวนี้แหละครับน้ำส้มสายชูนี่แหละ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะอะไรครับ เพราะน้ำที่เราใช้เนี่ย พี่น้องหลายๆคนอาจจะใช้น้ำ ตามห้วยหนองคลองบึงตามลำคลอง หรือ โดยเฉพาะ น้ำบาดาลนะครับ น้ำประปาน้ำบาดาล น้ำเหล่านี้เขาจะมีกรด อยู่ที่ว่าเป็นกรดเป็นด่างเป็นกรดมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับดินนั้นๆแต่ มีอยู่แล้วครับโดยเฉพาะน้ำบาดาลน้ำที่เราเจาะ เอ่อน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้เองนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้น บางคนบางสวนที่มีน้ำมีกรดน้อย ก็ผสมยาฉีดมันก็ได้ผล ในระดับหนึ่ง บางท่านน้ำเป็นกรดมาก ฉีดแทบจะไม่ได้ผลเลยนอกจากจะไม่ได้ผล ยังจะทำให้ พวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆดื้อยาอีกนะครับ วิธีการแก้ ซึ่งให้ได้ผล ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรือน้ำหมักใช้เองนะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดพ่นจะฉีดให้กับพืชของเราเนี่ย ให้เราผสมน้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนถึงสองช้อนไม่เกินนี้ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ผสมคนเข้าไปกับยานะครับ ซึ่งน้ำส้มสายชูเนี่ย เขาจะไปปรับความเป็นกรดในน้ำนะครับ จะทำให้น้ำเจือจางให้น้ำกลายเป็นน้ำจืดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วยาที่เราจะใช้ผสมกับน้ำฉีดพ่นเนี่ย เขาก็จะได้ผลจริงๆนะครับ เป็นเกร็ดเล็กน้อยๆนะครับ มานำเสนอให้กับพี่น้องของเราชาวสวนทุกท่าน หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออาจจะยังไม่รู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ พี่น้อง ขอบคุณนะครับ มีคำถามใดก็ถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับเด้อ ว่างผมก็จะรีบมาตอบนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเด้อ โชคดีร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ